ปอดของเราได้น้อยมาก เช่น คิดเป็นมิลลิลิตร แต่ได้บางที ถ้าหากว่าเข้าแค่ถึง ร้อยมิลลิลิตร ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง ได้เผาแน่นอน ดูสิครับภาษาลุงเนี่ย ถ้าถึงได้ถึง หกร้อยมิลลิเมตรเอาห้าร้อยก็แล้วกัน อันนี้จะอยู่ได้ เสสว่า เป็นเดือนก็ว่าได้ แต่ถ้าหากว่าได้ถึง พัน มิลลิลิตร ห้าปีสบายนะครับ ถ้าไปได้ถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตร ตามเครื่องวัดที่ว่านี้ อยู่อีกยี่สิบปี ห้าสิบปี สบายเลย เช่นลุงงอก นะ เกินกว่า การงับอากาศหรือดูดอากาศที่ว่าเนี่ย เกินกว่า หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตรแน่นอน ต่อวินาทีนะครับท่าน ต่อวินาทีนะ แปลว่าสูดปุ๊บเอาแค่วินาทีหนึ่งสอง นะต่อวินาที ดูสิครับว่า ประสิทธิภาพและประสิทธิผลจะขนาดไหน ไม่ต้องไปใช้เครื่องมือหรูหราเลยครับวินิจฉัยแค่นี้สบายเลยนี่แหละคือ มาจากคำว่าไม่กินไม่ทาไม่ฉีดไม่อาบ สามารถรักษาตัวเองได้สมบูรณ์และบริบูรณ์ นี่แหละสิ่งใหม่ๆ องค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด จะมาตรงนี้นะครับลองดูครับ ถ้าแรงไม่พอจะไม่ขึ้นเลยนะครับ เห็นไหม ตัวหลังไม่ขึ้นแล้วทีนี้เริ่มอ่อนแล้วเห็นไหม ตัวสีน้ำเงินไม่ขึ้นแล้วเริ่มอ่อนแล้ว อ๋อยังขึ้นอยู่มันต้องพัก นะตัวแรกเนี่ยสบายมาก เห็นไหมเข้าประมาณสัก หนึ่งร้อยมิลลิเมตรมิลลิลิตรต่อวินาที เห็นไหม ถ้าหากว่าเป็น เซซว่า ห้าร้อยมิลลิลิตรมิลลิลิตรต่อวินาที เห็นไหมสองลูกขึ้นมาแล้ว เห็นไหม ถ้าหากว่าถึง พันมิลลิลิตรต่อวินาทีสามลูกพรวดทีเดียว เพราะเหตุนี้เองครับ จึงใช้คำว่า ดูดเข้าเป็นก้อนไปเลยแล้วก็กลั้นเอาไว้แน่นๆแล้วอากาศที่ว่ามันจะระเบิดเถิดเทิงเอง สิ่งที่เราได้คือ ความร้อนหรือพลังงานความร้อนที่มันจะเกิดจุดประกายที่ขั้วหัวใจที่พูดเมื่อกี้เนี่ย ศูนย์กลางกาย ได้ยินแต่เขาว่า ศูนย์กลางกาย อยู่ที่สะดือเขาว่า สูงกว่าสะดือสองนิ้วบ้าง อันนั้น ไม่ใช่แนวทางของลุงหงอกร้อยเปอร์เซ็นต์ ศูนย์กลางกาย ของมนุษย์เราตัวเรา ก็คือจุดที่มันเป็นขั้วหัวใจ คำว่าขั้วหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยมันเป็นรูป คำว่าใจเป็นนาม รูปกับนามมันมามีปฏิสัมพันธ์กันที่ขั้วหัวใจมีขนาดเล็กเท่ากับ เซซว่า หนึ่งอะตอมก็ว่าได้ครับท่านดูสิครับ ภาษาที่ลุงสื่อสารเวลานี้ การแพทย์ตะวันตกไม่มีทางเรียนรู้ได้ครับ หรือการแพทย์แผนปัจจุบันทุกวันนี้เขาใช้กันทั่วโลกเวลานี้ไม่มีทางศึกษาได้ครับ แต่ทุกคนทุกท่านมีสิทธิ์ รู้และเข้าใจเรื่องนี้ เป็น มีสิทธิ์โดยชอบธรรมจะรู้เรื่องนี้ ถึงเวลาแล้วครับท่าน ที่จะต้อง มารู้จักสิ่งนี้เพื่ออะไร เพื่อให้เกิด ให้เกิด ให้เกิดทุนทางกาย ทุนทางใจและทุนทางปัญญาประกอบกัน พอไหมครับ พอไหมครับ